แอร์ภัณฑิลา จากเด็กสาวพิธีกรรายการสตรอเบอรี่ชีสเค้กสู่งานพิธีกรสุดปัง นักแสดงสาวแอร์ภัณฑิลาฟูกลิ่น จากเด็กสาวสวยสดใสในรายการสตรอเบอรี่ชีสเค้กสู่พิธีกรสุดปังที่หลากหลายรายการหลากหลายช่องให้ความสนใจ ต้องบอกว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ เธอใช้ความสามารถและความตั้งใจในการฝ่าฟันเป็นพิธีกร ย้อนวัยเด็กของแอร์ภัณฑิลา เธอเกิดเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มีพี่น้องสี่คน เป็นสี่ใบเถาที่หน้าตาสวยกันทั้งบ้านเลยทีเดียว ด้านการศึกษา แอร์ภัณฑิลาเป็นเด็กกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสายน้ำผึ้ง จากนั้นในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า และ หก แอร์ภัณฑิลาได้ย้ายมาเรียนที่โรงเรียนแอดเวนติส จากนั้นในระดับปริญญาตรี แอร์ภัณฑิลาจบคณะศิลปศาสตร์ เอกการออกแบบเพื่อการแสดง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ได้รับเกียรตินิยมอันดับสอง เส้นทางบันเทิงของแอร์ภัณฑิลา เธอโดดเด่นโลดแล่นอยู่บนถนนสายนี้กว่า ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว จุดเริ่มต้นของการเป็นดาวมีชื่อเสียง มาจากการเป็นพิธีกรรายการสตรอเบอรี่ชีสเค้ก เป็นการรวมตัวของเด็กสาววัยรุ่นมากความสามารถ และมีความโดดเด่นในหลากหลายสาขา จากนั้นด้วยความสามารถของเธอจึงได้มาเล่นละครเรื่องแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กับเรื่องครอบครัวตัวอทางช่องสาม จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แอร์ภัณฑิลาเล่นละครเรื่องอุบัติเหตุทางหัวใจทางช่องห้า และมีผลงานละครออกมาให้เห็นอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน รวมถึงบทบาทการเป็นพิธีกรก็ปังเช่นกัน แอร์นั่งประจำรายการอยู่หลากหลายรายการจนถึงปัจจุบัน ด้านชีวิตส่วนตัว แอร์ภัณฑิลาแต่งงานสร้างครอบครัวกับไอซ์รัชสิทธิ์มั่นคงธนทรัพย์ นักธุรกิจหนุ่มสุดหล่อดีกรีนักธุรกิจค้าทองคำ ที่ดำรงตำแหน่งกรรมการบริษัท สบายครับโกจำกัด และเจ้าของแอปพลิเคชัน เอส บี เค Go ซึ่งเป็นธุรกิจสำหรับซื้อขายทองคำออนไลน์ ซึ่งงานแต่งถูกจัดขึ้นเมื่อปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า เรียกว่าเป็นนักแสดงสาวที่ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องของงาน ที่ ยี่สิบ กว่าปีเธอค่อยๆไต่อันดับมายืนจุดที่มีชื่อเสียงและหลายคนจดจำเธอได้ ในส่วนของธุรกิจที่แอร์ภัณฑิลาได้ทุ่มเท และทุ่มทุนสร้างขึ้นมาจากสองมือ ทั้งร้านดอกไม้ และอีกหลากหลายธุรกิจ ก็ต้องขอบอกเลยว่า เธอเป็นคนที่ขยันทำมาหากินมาก จนเพื่อนๆต่างยกให้เธอเป็นสาวแกร่งของวงการ